พี่วัดอันนี้มันจุกอะไรอ่ะ
ก็เป็น จุกตรงนะครับไทเทเนียม จุกไทเทเนียม ก็ทำมาเพื่ออะไร อันนี้เป็นจุกไส้ 29 มิลนะครับ 29.5 มิลนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ นี่นะครับ 58 มิล ใส่กับกระบอกไทเทเนียมกระบอกคาร์บอนนะครับผม ทำไมต้องใส่จุกพวกนี้ แก้อาการนะครับแก้อาการรถสำหรับรถที่ยังรอบไม่ลึกนะครับยังไม่ลึกยังไม่อิ่มพอนะครับเตะแล้วเกียร์มันงัดรถมันไม่อยู่กับพื้นปลายเกียร์มันฟับอย่างเงี้ยครับเสียงมันจะประมาณนั้นเลยอาการเหมือนว่า รถมันข้ามรอบรถมันข้ามรอบคือเราจะเตะเราเหมือนเราไล่กำลังอัดรถมาเยอะ ทีนี้เกียร์มันชนแรงเกินมันชนจนแบบเรา ไฟมันข้ามรอบไปก่อนเนี่ยครับอาการพวกเนี้ย ไอ้ปลายจุกปลายตัวเนี้ย มันใช้ได้นะครับผม นะใส่กระบอกคาร์บอนนี่นะครับอันนี้จะเป็นรูปกตินะครับจุกตรงปกติตัวนี้ก็สามารถแก้อาการได้นะครับสำหรับรถที่ กำลังตกเตะเกียร์ห้อยอย่างเงี้ยครับสำหรับรถที่ใส่ตัวใหญ่ไปแล้วกำลังตกเตะเกียร์ห้อยก็ใส่จุกเล็กก็ได้นะครับอันนี้26ครึ่ง เป็นไทเทเนียม